กราบสวัสดีค่ะ มื้อนี้แอดมินก็ได้มีโอกาสพา เอฟ ซี ทุกท่านมาทางกันทรลักษ์ เพื่อว่ามาติดตามตัวเลขและความฝันเด็ดๆของลุงต้อม ซึ่งงวดที่ผ่านมาคันตัดเลนก็ถือว่าเข้า ลุงต้อมได้ให้ไว้เก้าศูนย์สี่ มื้อนี้บ่าวที่หนุ่มอีสานใต้จะเป็นผู้พาเฮามาติดตามสอบถามความฝันกับลุงต้อมอีกครั้ง เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล มักกะจัดขัดกะให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน บ่เว้าหลายค่ะ ไปรับฟังความฝันและตัวเลขเด็ดๆกับลุงต้อมกันเลยค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับอาจารย์ต้อมครับ
ครับ
เป็นยังไงงวดเมื่อกี้
ผมบ่ซื้อเลยเดี๋ยวนี้
บ่ซื้อเลย
ครับ
อื
คืออาจารย์ผู้สอนเพิ่นว่าบ่ต้องซื้อดอกแล้วแต่เพิ่นสิคิดเห็นเพิ่นว่าเอาจังซั่นก็ได้ผมว่า
ม อ่า
เออมักอยู่แต่ก็บ่ต้องซื้อให้หมู่ได้ไปแล้วแต่คิดเห็น
บ่ต้องซื้อ กะ เอ่อกะ
เออ
แปลให้นะครับกะเก้าศูนย์สอง
ครับเก้าศูนย์สอง
เลขมาออกศูนย์เก้า
ครับ
อืมครับได้จมว่ากาแฟบ่มีกินนะครับมื้อนี้ก็เอาซื้อกาแฟมาให้ครับผม
<laughs> เออขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอให้รวยให้รวยเออ
อ่ากาแฟ นะครับอืมเอา
ครับ
ไอ้กินแต่กาแฟนี่แหละ <laughs> มันสิได้นอนเอ่อฝันบ่ฮะนี่
ก็สิสิละ ฝันคือเก่าใด
<laughs> ฝันที่เก่า
สมมุติว่านอนบ่หลับป่วยจังซี่ต้องแทรกมาให้ได้บ่อยู่ใดกลางเว้นนี่ให้แต่ล่มตึงใดบ่ทันหลับก็มา
อืม บ่อยู่ อ่า
มาบ่อยู่ใดให้แต่งีบไปบ่ทันหลับดอกมาฮู้เรื่อง
อ่า อืมอืมอืมจะได้งวดวันที่สิบหกนี่ฝันหรอไป
กับฝันแต่แบบเก่าๆนี่ล่ะแต่แต่ว่าเพิ่นส่องมาแนมหน้าเพิ่นแนมหน้าผม
ครับ
เบิ่งให้แนมหน้าแน่เมื่อคืนนี่ล่ะอยากเห็นหน้าเพิ่นว่า
อืม อืม
เออเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหยังหนอแนมหน้าซื่อๆเพิ่นว่า
อืม
เออแต่ว่าแต่ว่าแต่เพิ่นมักเก็ดหาบ่เฮ็ดหยังขอแต่แนมหน้าเพิ่นว่า
ไม่ อืม
แนมหยังบ่หยังก็บ่มีกินว่าแนมหน้าเห็นแต่หน้าติสโลเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> กาแฟก็บ่ได้กินเรียบร้อยบ่ได้กินก็สโลติผมว่า
อ่าอ่า อ่า
บ่แนมหน้าไว้ล่ะเพิ่นว่า
แน่นาไว้เออคน
เออแนมขอแนมหน้าซื่อๆเออเพิ่นก็ขี่รถนี่เด้เพิ่นขี่รถนี่ได้มา
คนคนสีดังไปหนา เออฝันฝันว่าจะไหนฝันเฮิงนี่เหรอ
ทีแรกว่ายืมรถลุงที่เนเดอร์สิไปโรงพยาบาลเพิ่นว่าคนเป็นฝีเออ
เอายืมรถผม
เออแต่ลุงบ่อยู่
อืม
บอกเพิ่นแน่เด้อเพิ่นก็อกเอากบน่ะใจซองโต้กับคนป่วยให้นั่งข้างหลังเพิ่นสิไปนั่งหน้าอยู่เพิ่นบ่ให้นั่งมันบ่ต้องมาเบียดน้ำกูดอกกูสิพาไปส่งเองกูสิรักษาเพิ่นว่าเนี่ยเจ้าของรถเขาบ่ฮู้ได้บ่ฮู้ก็สร้างน่ะตัวบอกกันแล้วเพิ่นบ่ยากดอก
อืม
ว่าปูว่าปูเพิ่นตบหน้าอกปูเป็นคนขับบ่ต้องห่วงดอกนะขับเป็นหมดน่ะเครื่องบินก็ขับเป็นขับเป็นสุรถเพิ่นว่า
ก็คือผมยังสับสนความฝัน
เออ
หมายความว่า อาจารย์ต้อมนี่ฝัน
อืม
ว่าปู่เจ๊กนี่สิเอายืมรถผม
เอารถ เออ
ไปส่งคนเจ็บ
คนเจ็บอยู่โรงพยาบาล
สิเอาไปส่งโรงพยาบาล
คนป่วยเออคนเจ็บ
เจ็บนี่คือเป็นฝี
เป็นฝีเป็นฝีมาทุกคนทั้งหาคน
หาคนนี่เป็นฝี
ฝี
ปู่เจ๊กสิเอารถผมไปส่ง
เออ
อืมเป็นฝีอยู่ใส่
อยู่ขา
อยู่ขา
เออเป็นอยู่ขาหมด
สุคนนี่หาคนนี่เป็นฝีหมด
เป็นอยู่ขาหมดเออมีแต่เป็นฝีเมื่อใดเป็นโรคติดเชื้ออีหยังเป็นฝี
เป็นฝี
เออแต่มันบวมใหญ่โผล่ออกมาแดงจึงคืงน่ะ
ใหญ่ อยู่ในขา
เป็น ในขา
เป็นผีทั้งหมดหาคนอยู่ในขา
เอออยู่ในขาหมดเออ
ใหญ่ๆเลย
เออ
แดงจึงคืง
แดงบวมหัวโผล่แล้วสิแตกสิแตกแล้วนะ
อืม อ่าปู่ก็เลยสิยืมรถผม
เออไปส่งโรงพยาบาลก่อน
ไปส่งโรงพยาบาลก่อน
เออ
อืมเพิ่นขับไปเอง
ขับไปเองเพิ่นสิขับมาให้ไปขับเพิ่นว่า
อ่าให้คนป่วยนี่นั่งข้างหลัง
ข้างหลัง
แต่เพิ่นกับอ่าปู่เจ๊กกับอาจารย์ต้อมเนี่ยนั่งหน้า
ผมนั่งนา นั่งนา หาคนนั่งหลัง
อืม อืม ทีนี้เพิ่นเอากบสองโตว
เออ
กบสีทอง
กบสีทองใส่ท้ายรถ
เป็นเป็นคารถผม
เออเอาไว้ให้เพิ่นเจ้าของรถใดอย่าเอาใดเพิ่นว่าอย่าให้มันตายใดกบนี่คนตายก็ต่างแต่กบอย่าตายใด
อืม อืมอืมอืม
เออกบนี่บ่ให้ตาย
อืม
เออ เดี๋ยวสิว่าให้กบตายเพิ่นว่ากบนี่อย่าให้ตายเด็ดขาดให้มันอยู่ในรถนี่แหละมันบ่ไว้ใส่ดอก ก็บ่ใส่ถุงแต่ว่าก็จับใส่แต่มันก็อยู่มุมเจ้นี่ติ
กบ กบแล้วนะสองตัวนั่น
ท้ายรถกบติเออมันก็อยู่คนละเจ้
อืม
อยู่คนละมุมมันก็หมอบอยู่
ครับ ครับ
มันก็หมอบ
อื
อยู่ท้ายรถตีพวกนั้นก็อยู่พิงพิงไปข้างหน้า
ม ครับ
อย่านั่งเต้งอย่าเฮ็ดหยังมันบ่เฮ็ดหยังดอกคือเอาไว้ในรถ
อืม ครับ
เอาไว้ให้ลุงเพิ่นว่าค่ายืมรถมันว่าเออแต่โต้น่ะสองโต้น่ะมานั่งนี้กูต้องไปนั่งข้างหลังดอก
อื ม
เออมันบ่ตายดอกเพราะว่า
อืม อืม
ไปส่งแล้วท่านไปหาหมอ
ครับ
เออหาคนเนี่ยบ่ตายดอกเพิ่นว่าแต่กบก็อย่าตายได
อ๋อ กบบ่ให้กบตาย
เออกบก็บ่ให้ตายคนตายก็สร้างแต่กบบ่ให้ตาย
อ่ากบ
ให้อยู่ในรถ
ฮานี่ อาจารย์ต้อมสิตีเลขจังได
ก็ว่าว่ากบก็ว่าเก้า นั่งหน้ากับสองกับเจ็ดสองเก้าได ผมว่านะ
เจ็ดสองเก้า
ครับ
อ๋อไอ้ไอ้นี่เป็นของอาจารย์ต้อมแปรเจ็ด
เออ
เจ็ดสองเก้า อืม
เนี่ยเพิ่นเอาเพิ่นเป็นหลักคือเก่านะแต่ที่แก่ได้หลายทางอยู่มันมีกบมีคนนำเนาะ
อืม เจ็ดสองเก้าอืม
เออ
ก็คืออาจารย์ต้อมที่ว่าตีเป็นเจ็ดสองเก้าคือปูเจกนี่คือเจ็ด
ครับ
อ่ากบกับเก้า
นั่งสองคน เออกบกับเก้า
สองโต
กบกับสองเออ
กบสองโต กับเจ็ดสองเก้า
ครับ
อืม ไอ้ที่นี่ ล่องนอกจากกบแล้วมันมีคนนั่งถ่ายรถผม
ครับ
อืมหาคน แล้วก็หาคนเป็นฝีที่ขา
อืม
เป็นฝีฝีกะซี
สี่
ฝีมันก็เป็น ก้อนเป็นตุ่มใหญ่ๆ
ปุ่มเป็นก้อนเป็นตุ่มแดงจึงครึ่งแดงโพแล้วหัวมัน
อืม ห้า ห้าศูนย์สี่บ่
เออหาศูนย์สี่เนี่ย
เนาะ
ครับหาศูนย์สี่เนี่ยนะฝีกับสี่
ฝีกะสี่
ห้ากับห้าเลย
หาคนกะห้า
ครับ
แล้วฝีมันก็เป็นตุ่มใหญ่ๆ
ครับตุ่มใหญ่ๆโพบวมออกมา
อ่า อีกหางหนึ่งก็สิเป็นห้าศูนย์สี่
เออนั่น
เอออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใดสี่แปลเป็นอย่างไรเนาะ
เออเพราะว่าคนหาคน
เออคนหาคน
เออ ซ้ำนี่ละ
อืม
เออ
เพราะว่าสองงวดที่แล้วเขาก็ซอยกันแปลความฝัน
เออซอยกันเนาะผมกับบ่ฮู้ว่าตัดสินใจจังใดก็
อ่า อ่า
ซอย ออกความคิดเนาะระดมความคิด
ครับ
สองคนก็สร้าง
ครับอืมสรุปแล้วงวดนี้อาจารย์ต้อมก็สิได้เจ็ดสองเก้า
เออ
กับอืมห้าศูนย์สี่
หาศูนย์สี่ ครับ
สองหางแต่ว่าที่มากๆนี่คือกบกบสีทองเลยแหละ
สองห้า กบสีทอง
สองตัว
กบกบเพิ่นเองกบสีทองไหน
อืม
เออ บ่บ่ให้เต้งให้ทับบ่ให้ตายเด้ให้อยู่ในรถนี่ล่ะจนพ่อลุงเพิ่นว่า บ่พอก็
อืม
เขาก็สิอยู่หั่นมันบ่ไปไส เออให้อยู่บ่ต้องเอาลงเอาไว้ในรถเลยให้มันอยู่ในรถบ่ต้องไปเฮ็ดไปจับดอก
อืม อืม
บ่ต้องไผมาเอาดอกเพิ่นว่า
สิเกี่ยวกับทะเบียนรถผมบ่ฮะเนี่ย
เกี่ยวอยู่เพราะมันเพราะมันดังเจ้เด้ มันหมอบมาหาหัวคนละเจ้เด้ เพิ่นหัน
ทะเบียนรถนี่ห้าแปดแปดสาม
บ่
อืม
บ่แน่เด้ให้มันนอนในรถเนาะ
อืม ผู้ใดเอาไปตัดเล่นก็ตัดแล้วครับเพราะว่าเอ่อ
เออ
เป็นทะเบียนเลขมันสี่ตัว
เออแปดสามบ่มาด้นได้เนาะ
อืม อืม
ด้นได้ ตอนนั้นที่ได้หลายๆบ่แน่เด้อแนวให้นอนในรถก็เอารถลุงนำเด้ก็มันเออ
อืม นะครับก็ อืม สรุปแล้วงวดนี้ก็สีใดต้นนี้เนาะนะครับก็คือ อ่าอาจารย์ต้อมนะครับฝันว่าปูเจกสี เอ่อยืมรถผมนะครับ
อืม
ปูเจกนี่ยืมรถแล้วเอากบมาใส่ในรถสองตัว นะครับก็ตีเป็น อาจารย์ต้อมตีเป็นเจ็ดสองเก้า นะครับแล้วก็มีคนเจ็บนะครับที่เป็นฝีในขา
อืม
อ่าก็เลยตีเป็นห้าศูนย์สี่ นะครับแต่ก็ทะเบียนรถผมนะครับก็คือห้าแปดแปดสาม นะครับก็ลองลองเบิ่งเนาะอาจารย์เนาะเพื่อ
เออลองตัดเอามันก็บ่หลายดอกสองก็เออ
อ่าตัดเลนนะครับสองเก้านี่ป้ายังมักเลยได้อาจารย์ตอบอืมนะครับสองเก้านี่
เออ กบเพราะว่ากบกับสองคนนางนากับสองแต่แต่บางเทื่อคนหาคนนั้นตัวหล่อกับแมนก็ได้ได้เพราะว่าเราอาจจะเป็นมามาหล่อนะ
กบ อืม อืม อืม
แต่รักแล้วเราอยากเอารถลูกอยากให้ลูกได้นี่ล่ะ ก็สันเราบ่ใจจดใจจ่อดอก
อืม
บอกไปแล้วนะ
อืม เอาไปมามามายืมรถผมเนาะ
เออแต่กี้รถพ่อเทืองอยู่ก็เคยออกอยู่แต่เราว่าเอาเราว่า
อืม อืมบ่เอารถพอเที่ยง
บ่บ่เอารถพ่อเทืองจะเอารถคันนี้มันอยู่ใกล้มันถ่าด้น
อ่า
อยู่ใกล้เพิ่นบ่มาง่ายดอกเพิ่นว่ามันสิบ่ทันมันซอยคนก็ต้องเผาซอย
อืม เผาซอยเดี๋ยวคนเจ็บมันสิตายก่อน
เออเผาซอย เออเดี๋ยวมันสิตายก่อน
อ
คันตั้งใจซอยก็ต้องซอยแล้วว่ะเออ
ืม ครับ อืมเอานะครับก็เป็นความฝันเนาะ
อืม อืม
อ่าหลายคนหลายท่านอาจสิบ่มักเลขที่ผมกับอาจารย์ต้อมแปล
อืม
ท่านอาจสิแปลเป็นอย่างอื่นกับบ่ว่าเนาะอาจารย์เนาะนะครับ
ก็บ่ว่าเผื่อเพิ่นแปลได้จังใดก็แล้วแต่โชคเพิ่น
อ่าเป็นเป็น อ่าเป็นแนวทางเนาะเฮาก็ว่างให้เป็นแนวทางครับก็ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานขอบคุณอาจารย์ต้อมเด้อนะครับอย่ากินกาแฟหลายเด้อเอามาฝากกันเลย
ครับ อัน
<laughs> ครับผมครับ
นั่งทานแล้วเผื่อเราไปอีกนะ